เพิ่งคลอดลูกได้ไม่กี่วันแต่กลับถูกหย่ากลางงานแต่ง น้ำตาของเธอไหลไม่หยุดแต่สิ่งที่ทำให้ทั้งศาลทั้งห้องถึงกับเงียบกริบ ไม่ใช่ความเจ็บปวดหากคือคำพูดเพียงประโยคเดียว ความจริงที่เธอเกือบเปิดเผยเกี่ยวพันกับใคร และเหตุใดตระกูลใหญ่ถึงกลัวจนแทบสิ้นชื่อเสียง เรื่องจริงครั้งนี้จะทำให้คุณไม่อาจละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว เสียงดนตรีในงานแต่งดังก้องไปทั่วห้องโถงหรู แสงไฟระยิบระยับสะท้อนบนชุดเจ้าสาวสีขาวที่เธอเคยใฝ่ฝัน แต่ในอกของเธอกลับหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวเพิ่งผ่านการเจ็บปวดที่สุดในชีวิต ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเธอเพิ่งคลอดลูกที่ตั้งท้องมานาน9 เดือน ร่างกายยังอ่อนแรงแต่เธอกลับต้องมายืนท่ามกลางสายตาผู้คนมากมาย ในวันที่ควรเป็นวันแห่งความสุขกลับกลายเป็นวันที่หัวใจถูกกรีดอย่างเลือดเย็น สามีที่เคยสัญญาว่าจะดูแลกันจนลมหายใจสุดท้าย กลับยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมใบหน้าเรียบเฉย เขาประกาศต่อแขกในงานอย่างไม่ลังเล ว่าเขาต้องการหย่าและไม่ต้องการใช้ชีวิตคู่กับเธออีกต่อไป เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบห้อง บางคนตกใจบางคนหัวเราะเยาะ เธอยืนนิ่งราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ความเจ็บปวดแล่นจากอกลงไปถึงปลายนิ้ว ดวงตาแดงก่ำแต่น้ำตากลับไม่ยอมไหล ไม่กี่เดือนต่อมาเรื่องนี้ถูกพามาถึงศาล บรรยากาศในห้องพิจารณาเต็มไปด้วยความกดดัน เสียงทนายผู้แทนฝ่ายชายแข็งกร้าวและเย็นชา พยายามทำให้เธอดูเป็นเพียงผู้หญิงที่ไม่คู่ควร แต่เมื่อถึงเวลาที่เธอต้องลุกขึ้นพูด เธอสูดหายใจลึกจ้องไปที่ผู้พิพากษา แล้วหันกลับไปมองผู้ชายที่เคยเป็นสามี เธอเอ่ยถ้อยคำที่ทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ น้ำเสียงของเธอไม่ดังไม่โวยวาย แต่ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยพลังจากความเจ็บปวดที่สั่งสม ทุกคนจับจ้องไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบ เธอเล่าเรื่องวันที่เพิ่งคลอดลูก วันที่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลตัวสั่นเพราะเสียเลือดมาก แต่เขากลับไม่อยู่เคียงข้าง เธอเล่าถึงคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ต่อหน้าครอบครัว และวิธีที่เขาทำลายมันลงด้วยคำพูดสั้นๆกลางงานแต่ง ดวงตาของเธอแดงจัดแต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ ถ้อยคำนั้นไม่เพียงเปิดบาดแผลแต่ยังสะท้อนความจริงที่ใครๆไม่กล้าพูดออกมา ทั้งศาลเงียบงัน มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงอยู่ในอก แล้วเธอก็เอ่ยประโยคหนึ่ง ซึ่งทำให้คนทั้งห้องหยุดหายใจ ดวงตาของเธอจับจ้องไปยังผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทั้งโลกของเธอ ริมฝีปากสั่นน้อยๆก่อนที่ถ้อยคำแรกจะหลุดออกมา วันที่ฉันให้กำเนิดลูกฉันเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็น แต่สิ่งที่เจ็บยิ่งกว่านั้นคือการได้รู้ว่าพ่อของลูกไม่แม้แต่จะจับมือฉัน เสียงสะอื้นจากมุมห้องดังขึ้นแผ่วเบา แขกที่เคยนั่งฟังด้วยสายตาเย็นชาเริ่มหันมามองเธอด้วยความสลด ผู้พิพากษาเองยังโน้มตัวฟังอย่างตั้งใจ เธอสูดหายใจลึกอีกครั้ง ใบหน้าเปื้อนน้ำตาแต่สายตากลับแน่วแน่กว่าที่เคย งานแต่งงานที่ฉันควรยิ้มทั้งน้ำตาเพราะความสุข กลับกลายเป็นวันที่ฉันต้องยืนฟังคำว่าอย่าต่อหน้าคนทั้งโลก คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลงกลางหัวใจ และมันทำให้ฉันเข้าใจว่าบางคนไม่เคยรักตั้งแต่แรก ความเงียบครอบงำทั้งห้องพิจารณา ฝ่ายชายเริ่มหลบตามือกำเข้าหากันแน่น แต่เธอไม่หยุด ฉันไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจที่เสียผู้ชายคนนี้ไป แต่ฉันร้องไห้เพราะฉันเคยโง่พอที่จะเชื่อว่าเขาคือคนที่จะปกป้องฉันและลูก คำพูดนั้นดังสะท้อนในใจของทุกคน เหมือนเสียงกระจกแตกที่ไม่มีใครอาจเมินเฉย เธอก้าวไปอีกขั้นใกล้เต็มทีที่จะเปิดเผยสิ่งที่เธอเก็บงำ ทนายฝ่ายชายรีบลุกขึ้นพยายามขัดแต่ผู้พิพากษาโบกมือให้เธอพูดต่อ บรรยากาศในห้องตึงเครียด สายตาทุกคู่จับจ้องราวกับรอคอยสิ่งสำคัญที่สุดที่จะถูกเปิดเผย ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ เสียงสั่นแต่มั่นคง และที่สำคัญมีความจริงบางอย่างที่ทุกคนในห้องนี้ยังไม่รู้ หัวใจของทุกคนเต้นแรง ทนายฝ่ายชายเบิกตากว้างเหมือนรู้ทันบางอย่าง สามีเก่าของเธอหันหน้าหนี เหมือนกลัวว่าเรื่องที่ซ่อนเร้นมานานจะถูกเผยออกมา เธอหยุดเพียงเสี้ยววินาที ทุกคนเงียบกริบ จนได้ยินแม้แต่เสียงปากกระตกลงบนโต๊ะไม้ ความจริงนั้น เสียงเธอสะดุดเบาๆ เหมือนกำลังจะเอ่ยความลับที่สามารถเปลี่ยนทั้งคดีนี้ แต่แล้วเธอกลับก้มหน้าลงน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่พูดต่อ ความเงียบที่เกิดขึ้นหนักหน่วงกว่าครั้งใด ศาลทั้งห้องเหมือนถูกแขวนไว้กลางอากาศ ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าส่งเสียง ทุกสายตายังคงจ้องมาที่เธอ รอคำตอบที่ยังไม่หลุดออกมา เธอยกมือลูบหน้าท้องตัวเองเบาๆ เหมือนกำลังย้ำให้ใครบางคนรู้ว่า ความจริงที่ยังไม่ถูกพูดออกมา เกี่ยวพันกับเลือดเนื้อเชื้อเคือยที่เพิ่งลืมตาดูโลกไม่นานนี้เอง เสียงผู้พิพากษาเอ่ยขึ้นเบาๆ คุณผู้หญิงกรุณาพูดต่อ แต่เธอยังคงเงียบ สายตาหลบต่ำราวกับกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ใหญ่กว่าความกลัว ทั้งห้องรอคอย หัวใจทุกคนเต้นแรง และไม่มีใครรู้เลยว่าถ้อยคำที่เธอเก็บไว้จะถูกเปิดเผยเมื่อใด เธอยังคงก้มหน้าอยู่นาน เสียงสะอื้นสะท้อนก้องในห้องที่เงียบงัน ไม่มีใครกล้าเอ่ยแทรกแม้แต่ทนายฝ่ายตรงข้าม เพราะทุกคนกำลังรอฟังประโยคถัดไปจากปากของเธอ ผู้พิพากษามองนาฬิกาอย่างใจเย็น ก่อนเอ่ยเตือนด้วยน้ำเสียงมั่นคง คุณผู้หญิงหากมีสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับคดีกรุณาพูดออกมา เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดขาวเพราะความกดดัน แต่อยู่ใต้แววตานั้นมีบางสิ่งที่คมชัดเกินกว่าความเจ็บปวด เธอมองตรงไปยังผู้ชายที่เคยเป็นสามี เขาเธอพูดแผ่วเบา แต่ดังพอจะสะท้อนทั่วทั้งห้อง ฝ่ายชายสะดุ้งราวกับคำเดียวก็สามารถเผาไหม้สิ่งที่เขาเก็บงำมานาน เขารีบหันไปกระซิบกับทนายเสียงสั่นและร้อนรน ผู้คนในห้องเริ่มหายใจแรงขึ้นราวกับกำลังยืนอยู่ตรงหน้าความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตหลายคน เธอเดินไปช้าๆ ทุกย่างก้าวทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม มือของเธอวางลงบนแฟ้มเอกสารที่ทนายของเธอถืออยู่ แวบหนึ่งราวกับเธอพร้อมจะดึงบางสิ่งออกมาเปิดเผย ความจริงนั้นเกี่ยวข้องกับลูก เสียงกดดันเหมือนระเบิดที่ใกล้จุดชนวน ผู้พิพากษาโน้มตัวมาข้างหน้า คนทั้งห้องมองหน้ากันด้วยสายตาตื่นตระหนก ทนายฝ่ายชายรีบลุกขึ้นตะโกนค้านแต่เสียงถูกกลืนหายไปด้วยความเงียบที่หนาหนัก เธอหันกลับไปมองลูกที่ถูกอุ้มอยู่ในอ้อมแขนของแม่เธอ ดวงตาสั่นระริกน้ำตาเอ่อเต็มขอบตา ริมฝีปากกำลังจะเปล่งประโยคสำคัญออกมา ประโยคที่จะทำให้ทั้งศาลสะเทือน แต่แล้ว เสียงเคาะค้อนจากผู้พิพากษาดังขึ้น ศาลขอพักการพิจารณา เสียงนั้นเหมือนสายฟ้าที่ตัดทุกอย่างขาดห้วง ทุกคนหันมองด้วยความตกตะลึง บรรยากาศเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ เธอหยุดนิ่ง หันไปมองลูกอีกครั้ง แล้วถอนหายใจยาวราวกับกำลังเก็บความลับนั้นไว้ในอกต่อไป ทุกคนในห้องถูกปล่อยทิ้งไว้กลางความเงียบ ความจริงที่เกือบถูกเปิดเผย กลับกลายเป็นเงื่อนงำที่ทำให้หัวใจทุกดวงเต้นแรงกว่าเดิม และไม่มีใครรู้เลยว่า เมื่อศาลกลับมาเปิดอีกครั้ง คำพูดที่เธอยังไม่เอ่ยจะเปลี่ยนแปลงชะตาของทุกคนอย่างไร ยูเซต เมื่อเสียงค้อนสุดท้ายของผู้พิพากษาดังสะท้อนในห้อง ทุกคนค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ แต่บรรยากาศกลับไม่คลายตึงเครียดแม้แต่น้อย สายตาหลายคู่ยังจับจ้องมาที่เธอ บางคนเต็มไปด้วยความสงสัย บางคนเหมือนจะเดาได้ว่าความจริงนั้นคืออะไร แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถามออกมา เธอเดินออกจากห้องพิจารณาช้าๆ ขาทั้งสองข้างเหมือนแบกรับน้ำหนักที่เกินกว่าจะทนไหว แม่ของเธอรีบเข้ามาประคองพร้อมกับอุ้มลูกน้อยไว้แนบอก เสียงเด็กร้องเบาๆดังขึ้นเหมือนย้ำเตือนว่าเวลาของเธอกำลังจะหมดลง ในทางเดินยาวของศาล แสงไฟนีออนสีขาวเย็นเยียบส่องลงมาบนใบหน้าเธอ เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก แต่ในดวงตานั้นกลับมีประกายบางอย่างที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ฝ่ายชายเดินตามออกมา ใบหน้าบูดบึ้งเต็มไปด้วยความกังวลที่พยายามปิดซ่อน เขาหันไปสั่งทนายเสียงเบาแต่เธอได้ยินชัดเจน ห้ามให้เธอพูดออกมาเด็ดขาด คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ ทำให้เธอยิ่งมั่นใจว่าความจริงที่เธอถืออยู่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นสิ่งที่เขากลัวที่สุดที่จะถูกเปิดเผย ขณะเดินไปถึงหน้าบันไดศาล นักข่าวหลายคนกรูกันเข้ามา ไมโครโฟนและกล้องยกขึ้นตรงหน้า เสียงคำถามดังระงม คุณผู้หญิง ความจริงที่คุณจะเปิดเผยเกี่ยวกับอะไร ลูกที่คุณพูดถึงมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เธอยืนนิ่ง ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังจะตอบ ทุกคนรอ นักข่าวเงียบลงทันที เลนส์กล้องจับจ้องทุกอิริยาบถ แต่เธอกลับเบนสายตาไปที่ลูกน้อยในอ้อมแขนแม่ แล้วเอ่ยเพียงประโยคสั้นๆด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน อีกไม่นานทุกคนจะรู้เอง สิ้นคำพูดนั้นเธอหันหลังเดินจากไป ทิ้งนักข่าวและผู้คนที่ยังยืนอ้าปากค้าง พร้อมความเงียบที่เต็มไปด้วยความกดดัน เสียงแฟลชจากกล้องยังดังไม่หยุด แต่ไม่มีใครได้คำตอบ เพราะสิ่งที่เธอเกือบเปิดเผยในศาลยังคงเป็นปริศนาที่รอวันปะทุ และทุกคนต่างรู้ในใจว่า เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ ความจริงนี้จะไม่เพียงทำลายชื่อเสียงของผู้ชายคนนั้น แต่มันอาจสั่นสะเทือนครอบครัวใหญ่ทั้งตระกูล ยูเซตบันไดศาลที่ทอดยาวลงไปสู่ลานกว้างเต็มไปด้วยผู้คน นักข่าวยังวิ่งตามหลัง เสียงชัตเตอร์ดังรัวราวกับฝนตก แต่เธอไม่หยุดไม่แม้แต่หันกลับไปมอง ในอ้อมแขนของแม่เด็กน้อยยังคงส่งเสียงร้องเบาๆ ราวกับสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดรอบตัว เธอเอื้อมมือไปแตะศีรษะเล็กๆของลูก แววตาเต็มไปด้วยความรักแต่แฝงด้วยความเจ็บปวดลึกที่สุด รถเก๋งเก่าๆของครอบครัวจอดรออยู่หน้าศาล เธอเปิดประตูเบาะหลังให้แม่กับลูกนั่งก่อน จากนั้นเธอจึงนั่งตามไป ประตูปิดลงเสียงวุ่นวายจากข้างนอกถูกกั้นไว้เบื้องหลัง ภายในรถกลับเต็มไปด้วยความเงียบ แม่หันมามองลูกสาวด้วยสายตาเป็นห่วง ลูกจะไหวหรือ คำถามนั้นเหมือนก้อนหินที่กดทับในอก เธอเพียงแค่พยักหน้าน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่พูดอะไร รถเคลื่อนออกจากศาล แต่ยังไม่ทันพ้นประตูใหญ่ รถหรูคันหนึ่งก็จอดขวางไว้ตรงหน้า ชายวัยกลางคนในชุดสูทดำก้าวลงมา เขาไม่ใช่ใครอื่น คือพ่อของอดีตสามี สีหน้าเขาแข็งกร้าว แววตาคมดุจ้องเข้ามาเหมือนจะเจาะทะลุหัวใจเธอ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมาชัดถ้อยชัดคำ หยุดเถอะผู้หญิงอย่างเธอไม่คู่ควรกับตระกูลของเรา แม่ของเธอสะดุ้งโอบลูกน้อยแน่นขึ้น แต่เธอกลับมองชายตรงหน้าอย่างไม่หวาดหวั่น ดวงตาของเธอสั่นระริกแต่เปี่ยมด้วยแรงตัดสินใจ ริมฝีปากขยับช้าๆ เหมือนกำลังจะเอ่ยคำพูดที่ไม่มีใครคาดคิด คนของตระกูลฝ่ายชายยืนเรียงรายข้างรถหรู ทุกสายตากดดันให้เธอถอย แต่ภายในใจของเธอกลับเต้นแรงขึ้นทุกขณะ ความจริงที่เธอเก็บไว้กำลังจะหลุดออกมา แม่จับแขนเธอไว้แน่น ส่ายหน้าเบาๆเหมือนขอร้องไม่ให้พูด แต่เธอกลับปลดมือแม่ออกช้าๆ สูดหายใจลึกหนึ่งครั้ง และกำลังจะเปล่งถ้อยคำที่อาจทำให้ทั้งตระกูลสะเทือน ริมฝีปากของเธอขยับ เสียงที่ออกมาสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ท่านคิดว่าฉันไม่คู่ควรแต่ถ้าความจริงถูกเปิดออกมาเมื่อไร ท่านจะรู้ว่าคนที่ไม่คู่ควรอาจไม่ใช่ฉัน คำพูดนั้นทำให้สีหน้าพ่อของอดีตสามีเปลี่ยนไปทันที แววตาที่เคยมั่นใจกลับสั่นไหวเล็กน้อย เขาขมวดคิ้วแน่นพยายามกลบเกลื่อนด้วยเสียงหัวเราะเย็นชา ผู้หญิงอย่างเธออย่าคิดว่าจะทำลายชื่อเสียงตระกูลเราได้ แต่เธอกลับก้าวออกจากรถ ยืนเผชิญหน้ากับชายสูงวัยท่ามกลางแดดแรง เหงื่อไหลลงข้างแก้มแต่สายตายังคงแน่วแน่ ฉันไม่ได้คิดจะทำลายใคร เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ฉันแค่จะพูดความจริง ความจริงที่พวกท่านพยายามปกปิดมาตลอด บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอีกครั้ง แม้เสียงรถราบนถนนยังวิ่งผ่านแต่กลับกลายเป็นเพียงเสียงพร่าที่ไม่มีใครใส่ใจ สายตาของลูกน้องตระกูลนั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจ พวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แม่ของเธอรีบอุ้มลูกเข้ามาใกล้ เสียงเด็กร้องให้ดังขึ้นราวกับก้องไปในอกทุกคน ทำให้ความกดดันในอากาศทวีคูณยิ่งกว่าเดิม พ่อของอดีตสามีเดินเข้ามาใกล้ เสียงของเขาเย็นเยียบจนทำให้ใครหลายคนขนลุก หยุดเดี๋ยวนี้ถ้าเธอก้าวเกินไปอีกเพียงนิดเดียว เธอจะไม่มีวันได้อยู่อย่างสงบ แต่เธอไม่ถอย หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ริมฝีปากกำลังจะเปล่งถ้อยคำสำคัญ ประโยคที่จะเปิดเผยความลับทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตระกูลนี้ นักข่าวที่ยังตามมาไม่กี่คนรีบยกกล้องขึ้น เลนส์จับโฟกัสตรงใบหน้าของเธอ เหมือนรอคอยประโยคที่จะกลายเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในปี และทันใดนั้นเอง เสียงไซเรนรถตำรวจดังขึ้นจากประตูศาล ทุกสายตาหันไปมองทันที เจ้าหน้าที่หลายคนเดินเข้ามา บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม เธอชะงัก คำพูดที่เกือบถูกเปล่งออกมา ถูกกลืนหายไปท่ามกลางเสียงไซเรนที่ดังโหยหวน ทุกคนยังคงรอ แต่ความจริงนั้นยังคงติดอยู่ในอกเธอ และยังไม่มีใครรู้ว่าเมื่อใดเธอจะกล้าพูดมันออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำ ยูเซต เสียงไซเรนค่อยๆจางลงแต่บรรยากาศกลับไม่เบาบางลงเลย ตำรวจหลายคนก้าวเข้ามายืนเรียงเป็นแถว สายตาจับจ้องไปที่กลุ่มคนตรงหน้าราวกับมีคำสั่งชัดเจน พ่อของอดีตสามีรีบหันไปพูดกับลูกน้อง เสียงเขาเต็มไปด้วยความลนลานที่พยายามซ่อน เก็บทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยอย่าให้หลุดแม้แต่คำเดียว เธอยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่สั่นสะเทือน เธอรู้ดีความลับที่เธอถือไว้คือสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุด และไม่ว่าใครจะพยายามปิดบังมากแค่ไหน ความจริงย่อมมีวันที่จะเผยตัวออกมา แม่ของเธอจับแขนเบาๆกระซิบเสียงสั่น ลูกอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลยนะ เรายังไม่พร้อมรับแรงปะทะจากพวกเขา แต่เธอกลับส่ายหน้า น้ำตาคลอเบ้าดวงตาเปล่งประกายดื้อดึง แม่ถ้าเรายังเงียบลูกของฉันจะต้องโตมาในโลกที่เต็มไปด้วยคำโกหก ฉันจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น เสียงลมหายใจรอบข้างดังขึ้นถี่ๆนักข่าวที่เหลือไม่กี่คนยังคงยืนไม่ถอย มือกำไมโครโฟนแน่นรอคำพูดสำคัญที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เงยหน้าขึ้นเผชิญกับพ่อของอดีตสามีตรงๆ ริมฝีปากเริ่มขยับช้าๆ ทุกคู่สายตาเบิกกว้างราวกับถูกสะกด ความจริงก็คือ ทันใดนั้นเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งยกมือขึ้นสูง เสียงแข็งกร้าวดังลั่นลานศาล หยุด เรื่องนี้ต้องไปให้การในห้องสอบสวน เสียงนั้นฟาดลงมาราวกับฟ้าผ่า เธอชะงัก ประโยคที่กำลังจะหลุดออกจากปากถูกกลืนหายไปอีกครั้ง เสียงนักข่าวโวยวาย เสียงแม่ของเธอเรียกด้วยความตื่นตระหนก และเสียงร้องไห้ของลูกน้อยที่ดังสะท้อนก้องกลางความวุ่นวาย เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอกออกมา ทุกคนยังรอ แต่ความจริงที่แท้จริงยังคงถูกแขวนลอยอยู่ในอากาศ และไม่มีใครรู้ว่า เมื่อเธอได้โอกาสพูดอีกครั้ง ความลับนั้นจะพรากทุกสิ่งของตระกูลนี้ไปตลอดกาล ยูเซตในเช้าวันที่ท้องฟ้าหม่นหมอง เธอกลับมายืนที่ระเบียงห้องพักเล็กๆ สายลมพัดเอากลิ่นฝนเข้ามาเจือในอากาศ ลูกน้อยนอนหลับอยู่ในเปลไม้เก่าเสียงหายใจเบาๆดังสม่ำเสมอ เธอก้มลงมองลูกแววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แม้หัวใจยังเต็มไปด้วยบาดแผลจากศาล จากคำหย่า และจากความจริงที่ยังไม่อาจพูดออกมา แต่สิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังยืนหยัดคือลูกคนนี้ แม่เดินเข้ามาวางมือบนไหล่เธอ บางทีความเงียบก็เป็นเกราะป้องกันชั่วคราว แต่เมื่อถึงเวลาลูกต้องเลือกเองว่าจะปล่อยให้ความจริงถูกฝัง หรือจะพูดมันออกมาเพื่อปกป้องอนาคตของเด็กคนนี้ น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง เธอกำมือแน่นมองไปไกลสุดขอบฟ้า ภาพงานแต่งภาพในศาลภาพห้องสอบสวน ยังวงเวียนไม่ยอมหายไป แต่ท่ามกลางความเงียบงัน หัวใจของเธอกลับมีเสียงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงที่บอกว่าวันหนึ่ง ความจริงจะไม่ถูกปิดกั้นอีกต่อไป เธอก้มลงจุมพิตหน้าผากลูกน้อย แล้วเอ่ยคำสัญญาด้วยเสียงสั่นพร่า แม่อาจจะแพ้ทุกอย่างในชีวิต แต่แม่จะไม่มีวันยอมแพ้เพื่อเธอ ภาพสุดท้ายคือหญิงสาวอุ้มลูกไว้แนบอก ยืนเผชิญหน้ากับโลกกว้างที่เต็มไปด้วยพายุ แม้เส้นทางข้างหน้ายังคลุมเครือ แต่เธอรู้แล้วว่าทุกก้าวต่อจากนี้ คือการเดินด้วยหัวใจของแม่ที่ไม่เคยยอมจำนน เรื่องราวของเธอจบลงด้วยความเงียบ แต่เป็นความเงียบที่หนักแน่น เงียบเพื่อเตรียมรอวันที่ความจริงจะดังสะเทือนสังคมทั้งแผ่นดิน